มานี่นะครับวันนี้พามาดูนี่เข้าใหม่อีกคันครับเวฟร้อยยี่ห้าไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับตัวนี้เป็นร้อยยี่ห้าไอไม้ส้มนะครับนี่ คันนี้เดิมๆแบบเดิมจัดเลยนะครับเดิมแบบเดิมแบบเดิมสนิทนะครับภาษีหกหกนะครับคันนี้ นี่นะครับภาษีหกหกนะครับตุลานะครับยังไม่ขาดเลย นะครับภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้สวยเดิมเลยนะครับ เดิมมากนะครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับ สภาพภายนอกก็คือเดิมๆพร้อมใช้งานครับเบรกเบิกใช้ได้หมดปกตินะครับ นี่ นี่ครับเปิด ไฟสตาร์ทมือนะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่อง รถไม่ได้ขี่หลายวันนะครับ นี่เครื่องนิ่มๆเลย อันนี้เครื่องนิ่มมากนะครับเครื่องเดิมๆนิ่มๆนะครับ เดิมมากนะครับ เดิมสนิทนะครับ นี่เดิมๆนะครับใครสนใจนะครับหาบังลมไม้ส้มอยู่นะครับจัดได้เลยคันนี้สตาร์ทมือตรงรุ่นนะไม่ได้แปลงนะครับ เดี๋ยวเปิดเบาะให้ดูนะครับดับเครื่องก่อน นี่นะครับ ใต้มุงใต้เบาะนะครับทางเถิงสวยนะครับ สวยนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้เดิมๆเลยนะครับคันนี้สนใจ ทักมาหาแอดมินได้เลยครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับคันนี้ขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ใครสนใจนะครับทักมาได้เลยครับมีคันหนึ่งเข้ามาหนึ่งคันเองนะครับสวยมากเลยเดิมๆเลยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานพร้อมขี่คือซื้อไปขี่ได้เลยครับคันนี้ ขี่แบบเดิมๆก็ขี่ได้เลยนะครับโช้คเฉิกนะครับ สวยเลยนะครับ ใครสนใจนะครับทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับมีเข้าหนึ่งคันนะครับ